สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลาที่เปลี่ยนที่หมุนไป เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่อย่าเลยได้ไหม เลิกบอกว่าฉันจะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร ให้ฤดูที่ผ่านพาให้เธอนั้นพบภาพดีๆใส่หัวใจเพิ่มเติมแต่ฉันขอจำวันคืนทุกอย่างบนภาพเดิม ไม่คิดจะเริ่มกับใครแล้วอย่าเลยได้ไหม เลิกบอกว่าฉันจะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุด เวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป กับภาพความหลังที่มีเธอเพราะไม่ต้องการมีใคร จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร
สำหรับความพิเศษของเพลงหยุดเวลาไว้ครับ
เริ่มแรกสุดนะครับเราได้รับนะฮะทำนองเปล่าๆมา
ครับ
ทีนี้เราก็เริ่มจากการเอาทำนองเนี่ยมาใส่เนื้อร้องกันเอง 4 คนก็ช่วยกันคิดว่าอยากจะได้เนื้อหาเพลงประมาณไหน
ครับผม อือฮึ
นะครับเราก็เริ่มทำการแต่งก่อนตอนแรกก็คิดว่าจะทำเป็นเพลงประกอบละครของแม็ก ตอนนั้นแม็กเขาเล่นละคร
ครับผม
นะครับแต่ไปมาคือมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับก็เลยลงเอยมาเป็นเพลงหยุดเวลาไว้เพราะว่าตอนนั้นมีเรื่องหนึ่ง
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
นะก็คืออิดเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอก
ใช่
เราก็เลยเอาเนื้อหาเพลงนี้เป็นการส่งอิดไปเรียนเมืองนอกต่อว่าถึงแม้ว่าอิดจะไปเรียนเมืองนอกแล้วอาจจะต้องพักการทำดนตรีไว้แต่เราก็จะหยุดเวลาตรงนี้ไว้เพื่อรออิดกลับมาด้วย
ครับ ครับแล้วก็เนื้อหาข้างในก็จะเป็นเนื้อหาที่ทุกคนฟังแล้วก็รู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายสัมผัสได้ง่ายก็เป็นความพิเศษสำหรับเพลงนี้ครับพวกเรา4คนนะครับจริงๆแล้วร้องร่วมกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้เราร้องกัน2 คน
เหลือสอง
ก็
ก็เลยปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อย
ใช่แล้วครับก็จะมีพิธีเนี่ยจะร้องในช่วงแรก
ผมก็จะร้องช่วงท่อนธรรมดาอยู่แล้วแต่วันนี้เนื่องจากไม่มีแม็กนะครับไม่มีอีกก็เลยปรับเปลี่ยนคือการลดลายประสานลงคนนึงร้องหลักอีกคนนึงก็จะคอรัสให้
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดอย่างพี่ร้อง ก็คือเปลี่ยนหน้าที่กันปุ๊บพอพี่ร้องหลักปุ๊บอ๊อฟก็จะคอรัสให้พี่แทน
อ่าฮะ
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งเพลงเลยครับส่วนว่าจะเห็นวงการบันเทิงมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งไหม ต้องบอกว่ามีโอกาส
ครับ
เพราะว่าตอนนี้หนึ่งอิดกลับมาแล้วเอ้ยเรียนเสร็จกลับมาแล้วแต่ก็ยังเหลือ
ครับ แรงสนับสนุนครับ
สำคัญที่สุดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเรากลับมารวมตัวคราวนี้ด้วยประสบการณ์ของแต่ละคนที่ไปทำงานเพิ่มเติมมาเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันต้อง ยิ่งใหญ่ขึ้นนะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกประทับใจ ในสไตล์ของแต่ละคนนะครับซึ่งไม่เหมือนกันพิธีเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าผมประทับใจในเรื่องของเขาเป็นคนขี้เล่นแล้วก็เวลาขึ้นเวทีเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เครียดแล้วเขาจะดูมั่นใจแล้วก็อีกก็จะเป็นคนที่ไม่ จะดูเหมือน เป็นผู้ใหญ่อะครับเขามีความเป็นผู้ใหญ่มาก
เป็นผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าจะเด็กที่สุดในวงแต่ความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก
ใช่ครับ ครับส่วนแม็กนะครับ ก็มีความเป็นมืออาชีพ
ผมว่าแม็กนี่ถือว่า เป็นหน้าเป็นตาของวงได้
อันนี้ความหล่อของเขาแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพลงของพวกเราสไตล์ของเราเนี่ยคือคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นหน้าที่หลักในการคุมดนตรีนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ได้แม็กมาเติมเต็มอีกนะครับส่วนผมนี่ผมไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
จะไปเติมอะไรให้กับ3คนนะครับต้องให้พิธีครับ
ของอ๊อฟนี่ก็นะฮะ
ขอบคุณมากเลยครับพิธีซึ้งมาก
จริงๆอ๊อฟเป็นคนขยัน
ครับ
ทำการบ้าน
ครับ
แล้วก็จริงจังนะครับอย่างสังเกตว่า2ซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ยอ๊อฟจะมีการฝึกกีตาร์อยู่ตลอดไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเห็นว่า
ครับ
อ๊อฟไม่ได้ทำเล่นๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นผลงานที่ตั้งใจทำจริงๆทั้งวงเลย
ก็จริงๆแล้วผมก็ได้ทั้ง3คนแหละครับ มาเป็นแรงสนับสนุนให้ผมเนี่ยต้อง active ตัวเองขึ้นมาครับ
นี่แหละเป็นข้อดีของอ๊อฟเลยครับ
สำหรับงานของพวกเรานะครับอย่างของอ๊อฟนะครับก็จะมีงานพิธีกรนะครับเป็น VJ นะครับรายการ Follow Me ครับผมก็จะออกอากาศทางช่อง AF Channel นะครับก็ติดตามได้ทาง Facebook AF Channel หรือว่าทางช่อง AF Channel ได้เลยครับ
ครับนะฮะของผมก็ขอฝากเลยนะครับ Facebook ของวงการบันเทิงนะครับ facebook.com/wkbtaf6 นะครับย่อมาจากวงการบันเทิง AF6
ครับ
นะครับแล้วก็ฝาก Facebook ส่วนตัวผมด้วยนะครับ facebook.com นะครับ /teelit นะครับสะกด TEELIT
ครับ
นะครับพิมพ์ตามนี้เลยเข้าไปติดตามผลงานผมได้มีคลิปอะไรเอาไปอัปเดตตลอดนะเข้าไปพูดคุยกันได้ไปกดไลค์กันได้ครับ
สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ฟังนะครับที่ชอบเพลงของพวกเรานะครับอยู่เวลาไว้ที่ไปฟังตามYouTube หรือว่ารายการต่างๆนะครับที่เราไปออกนะครับแล้วก็งานต่างๆที่เราไปโชว์ตัวนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ติดตามรายการ
เปิดห้องซ้อม
ได้ใหม่นะครับ
นะฮะส่วนคราวหน้าเป็นศิลปินคนไหนต้องติดตามนะฮะแต่อย่าลืมดูเทปนี้จบแล้วเข้าไปกดไลค์เพจวงการบันเทิงด้วย
ถูกต้องเลย ครับและในวันนี้นะครับผมกับทีก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป กับภาพความหลังที่มีเธอเพราะไม่ต้องการมีใคร